โรงเรียนอุดรพัฒนาการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่ที่บ้านหนองตูม ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนเฉพาะระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำจังหวัดอุดรธานี รับนักเรียนทั้งประเภทประจำและไปกลับ มีครูจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง ลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่อื่นๆ รวมจำนวน ยี่สิบสอง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์ ยี่สิบห้า คน นักเรียนจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสอง คน มีบุคลากรในโครงการห้องเรียนกีฬาจำนวน สิบห้า คน ปัจจุบันนายสันทัดหอมสมบัติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายรมอนันตโสพล ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอุดรพัฒนาการได้เริ่มเข้าโครงการห้องเรียนกีฬา ทำการสอบคัดเลือกนักเรียนรุ่นแรกในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จากวันนั้นเป็นต้นมา โรงเรียนได้สร้างผลงานของนักเรียนในโครงการจากการแข่งขันกีฬามาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีรางวัลชนะเลิศหลายรายการ มีนักกีฬาที่โดดเด่นและได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติและระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งก่อสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวก และพัฒนาบุคลากรในโครงการอย่างสม่ำเสมอ ในการรับการตรวจเยี่ยมกำกับติดตามนักเรียน และการดำเนินงานของโครงการห้องเรียนกีฬาในครั้งนี้ โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ขอนำเสนอข้อมูลในด้านต่างๆ โดยสรุปดังนี้ ข้อมูลนักเรียนของโครงการปัจจุบัน นักเรียนในโครงการมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน มีสุขภาพแข็งแรง บุคลิกภาพดี ข้อมูลการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนนักเรียนในโครงการ นอกจากจะเรียนรายวิชาพื้นฐานเหมือนกับห้องเรียนปกติแล้ว โรงเรียนมีหลักสูตรสำหรับห้องเรียนในโครงการห้องเรียนกีฬา แยกออกจากห้องเรียนปกติของโรงเรียน เช่น รายวิชาเพิ่มเติมในด้านการกีฬาต่างๆ เพื่อตอบสนองความถนัดและความสามารถของนักเรียน งบประมาณที่ได้รับจัดสรร โรงเรียนได้รับงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้คือ หนึ่ง งบอุดหนุน จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท สอง งบดำเนินงาน จำนวน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท การเบิกจ่ายงบประมาณ งบอุดหนุน งบดำเนินงาน ค่าจ้างบุคลากรประเภทต่างๆ การเสริมสร้างประสบการณ์ด้านกีฬา การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาตามชนิดกีฬาและรายการที่กำหนดตัวชี้วัด ค่าเสื้อและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ ประชุมปฏิบัติการสร้างเครื่องมือและประเมินสมรรถนะของผู้ฝึกสอนและนักเรียน กระบวนการทำงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน นักเรียนในโครงการ นอกเหนือจากการเรียนตามตารางเรียนปกติ การร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่นนักเรียนทั่วไปแล้ว ยังมีตารางการออกกำลังกาย การเตรียมความพร้อมสมรรถภาพทางร่างกาย การฝึกเพื่อเสริมสร้างทักษะตามชนิดกีฬาตามที่ผู้ฝึกสอนได้กำหนด ทั้งตอนเช้า หลังเลิกเรียน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ และการลงสนามแข่งขันตามรายการต่างๆเป็นระยะ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใคร รู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้ายเธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เรา
การจบหลักสูตรและการศึกษาต่อ นักเรียนที่จบการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบหก คน ได้เข้าศึกษาต่อเป็นจำนวน ยี่สิบห้า คน ไม่ศึกษาต่อ หนึ่ง คน นักเรียนที่จบการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ได้เข้าศึกษาต่อเป็นจำนวน สิบเจ็ด คน ไม่ศึกษาต่อ สิบ คน ข้อมูลการปฏิบัติงานของบุคลากรในโครงการ บุคลากรในโครงการห้องเรียนกีฬาทุกคน ได้ดำเนินตามภาระงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผู้บริหารโรงเรียนและตัวแทนบุคลากรบางท่าน ได้เข้าร่วมกิจกรรมของโครงการอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ บุคลากรในโครงการยังได้นำความรู้ความสามารถตามความถนัดของตนเอง ช่วยเหลือภารกิจที่สำคัญของโรงเรียน เช่น การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ให้กับครูและนักเรียนในโรงเรียน การตรวจอุณหภูมิร่างกายสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในโรงเรียน ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในโรงเรียน และภารกิจบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย ผลการดำเนินงานและรายงานผลการแข่งขัน จากการดำเนินงานที่ผ่านมา นักเรียนในโครงการห้องเรียนกีฬาได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ และมีผลงานดังนี้ ประเภทกีฬาฟุตบอล การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกตัวแทนระดับภาคที่จังหวัดขอนแก่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้าย การแข่งขันกีฬาฟุตซอลอุดรธานีครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันกีฬาลุ่มน้ำโขงครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันกีฬานักเรียนฟุตบอลกรมพละศึกษารุ่นอายุ สิบแปด ปี เข้ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายประเภททั่วไป ประเภทกีฬาวอลเลย์บอล การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดอุดรธานี เข้ารอบชิงชนะเลิศ การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารอบ สิบหก ทีม การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารอบ สิบหก ทีม การแข่งขันมหกรรมวอลเลย์บอลลุ่มน้ำโขงเกม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ จังหวัดอุดรธานี เข้ารอบ แปด ทีม การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ณ จังหวัดศรีสะเกษ การแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์โครงการห้องเรียนกีฬา ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดสุโขทัย รอบรองชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาซีเล็กเยาวชนชายหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย เข้ารอบ แปด ทีม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดขอนแก่น
เด่น รวมใจให้เกลียวกลม
ชวนชื่นชมสามัคคีมีวินัย